ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง วันนี้พบกับเรื่อง เพชรตาแมว อัญมณีลี้ลับจากสวงสวรรค์ที่หลายคนหมายปอง หลายท่านเคยได้ยินแต่แก้วตาแมว คริโซเบอร์หรือไพฑูรย์ ที่มาจากพลอยในกลุ่มแร่คริโซเบลที่มีลักษณะคล้ายแก้วตาแมว แต่น้อยคนนักที่จะสืบทราบประวัติความเชื่อ เพชรตาแมว อัญมณีลี้ลับที่มาจากสัตว์ และเราทุกคนต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี เพชรตาแมวเกิดจากแมวซึ่งตาเป็นต้อหิน ข้างใดที่เป็นจะมีน้ำเลี้ยงไหลออกมาตลอดเวลา แต่แมวจะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด แต่ข้างที่เป็นต้อจะมองไม่เห็น เมื่อแมวเสียชีวิตลง ตาข้างที่เป็นต้อจะแข็งเหมือนก้อนหิน จึงเรียกว่าเพชรตาแมว เมื่อปีพ.ศ. 2539 มีเจ้าของแมวตาเพชรจัดพิธีวิวาห์ให้กับแมวเพื่อเป็นสิริมงคล ซึ่งเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆ จนทำให้เจ้าของแมวบังเกิดความโลภเข้าใจว่าแมวตัวเองเป็นแมวตาเพชร ควักเอาลูกตาแมวตาเพชรตัวนั้นเพื่อนำไปขาย จนทำให้แมวตัวนั้นต้องตาบอดสนิทเป็นที่น่าเวทนา อันที่จริงเป็นเรื่องของบุญบารมีที่ผู้ใดจะมีบุญวาสนาอันสูงส่ง และเป็นเรื่องของภพของชาติปางก่อนด้วย ถึงจะได้ครอบครองเพชรตาแมว แมวสีสวาทคือแมวตาเพชรที่จัดว่าหายากมาก ตาเพชรทั้งสองข้างของแมวชนิดนี้จะเป็นแก้วหรือเพชรใส ตอนเป็นแมวตาเพชร ตอนที่แมวยังมีชีวิตอยู่ และหลังจากตายแล้ว จึงกลายเป็นเพชรตาแมว ถึงแม้ร่างกายจะเน่าเปื่อยไป 10-20 ปี แต่ในตาเพชรจะคงสภาพใสแวววาวยิ่งกว่าเพชรเสียอีก นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่แมวสีสวาทหรือเพชรตาแมวมีราคามหาศาลยิ่งกว่าพระเครื่องหลายเท่าตัว ตามที่สนนราคากันสำหรับผู้ที่อยากเป็นเจ้าของ มีโอกาส1ในล้านล้านล้าน ที่จะได้ครอบครองเพชรตาแมว ชนิดเพชรใสที่ได้มาจากแมวสีสวาท สุดยอดแมวมหาโชคลาภมีแต่ความร่ำรวย เพชรตาแมวที่หลายๆคนหมายปองแบ่งเป็น3ชนิด ดังนี้ 1. ชนิดหินใส เพชรตาแมวชนิดนี้ จะมีลักษณะคล้ายหินอ่อนหินลูกรัง บางเม็ดจะมีผิวหยาบบ้างละเอียดบ้าง แล้วแต่เพชรตาแมวแต่ละสายพันธุ์ บางเม็ดจะมีสีขาวขุ่น ใสขุ่นดำขุ่น แมวมีชีวิตอยู่เมื่อมองเหยื่อนานๆเหยื่อประเภทจิ้งจกนกหนู จะแพ้ในตาแมวแล้วจะตกลงมาเป็นอาหารของแมว โดยที่แมวไม่ต้องทำอะไร ลักษณะพิเศษนี้จะเปลี่ยนไปหลังจาก แมวเสียชีวิตลง ขึ้นอยู่กับเจ้าของผู้ปกครองจะหมั่นสร้างบุญบารมี ทำคุณงามความดี เพชรตาแมว ถึงจะสำแดงฤทธิเดชให้เจ้าของได้ประจักษ์ 2. ชนิดหินใส มีสี เพชรตาแมวชนิดนี้เกิดขึ้นกับแมวที่เจ้าของเลี้ยงดูแลเป็นอย่างดี ส่วนมากจะเป็น ตาเพชรข้างเดียว เพชรตาแมวประเภทนี้จะมีความใสปนขุ่น มีขนาดลูกแก้ว ในความใสจะมีลักษณะเหมือนเสี้ยน ไผอยู่ในตาม่านตา เมื่อส่องด้วยกล้องขยายจะเห็นเป็นรังผึ้งขนาดเล็กและมีเส้นเลือดขนาดเล็ก คุณสมบัติจะเหมือนข้อแรก เพชรตาแมวประเภทนี้จะมีสีฟ้าน้ำทะเล สีเหลือง เขียวอมฟ้า ม่วงอมชมพู 3. ชนิดใสเป็นแก้ว เพชรตาแมวชนิดนี้ จะมีลักษณะแตกต่างจาก2ประเภทดังกล่าวคือตอนเป็นแมวตาเพชร ช่วงที่แมวยังมีชีวิตอยู่ และมาเป็นเพชรตาแมวตอนที่แมวเสียชีวิตแล้ว ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพชรจะมีความใสลึกไม่มีขาวขุ่นมาเจือปน มีมิติซับซ้อน มีจุดไวแสงต่างๆไม่อยู่นิ่ง เหมือนตาแมวตลอดที่มีชีวิตอยู่ ไม่สามารถทำเทียมเลียนแบบได้ เพชรตาแมวประเภทนี้จะมีสีเดียวกับสัตว์เท่านั้น เนื้อเพชร จึงจะใสบริสุทธิ์ และมีความวาวใสมาก พราหมณ์ผู้บรรลุฌานชั้นสูงให้ข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่ใครจะได้เห็นหรือครอบครอง เพราะเป็นเรื่องบุญวาสนาตั้งแต่ชาติปางก่อน ที่สัตว์ประเภทนี้ตามมารับใช้เจ้าของ ที่นำแต่ความร่ำรวย ทรัพย์สมบัติลาภยศ ความสุข ความสรรเสริญมาให้ เพชรตาแมวประเภทใส ยังมีคุณสมบัติแคล้วคลาดจากอันตรายได้ และเพชรตาแมวยังมีคุณสมบัติคล้ายกับเหล็กไหล จะต่างกันเพียงแต่เพชรตาแมวเกิดจากสัตว์ ส่วนเหล็กไหลเกิดจากแร่ธาตุที่มีวิญญาณมนุษย์ อมนุษย์ ยักษ์ เทพ เทวา ฤาษีคุ้มอยู่ พราหมณ์ท่านนี้ยังกล่าวอีกว่า ไปแสวงบุญทั่วประเทศไทย เพิ่งเจอเพชรตาแมวประเภทนี้ และคิดว่ามีอยู่คู่แรกและคู่เดียว ซึ่งตรงตามตำราเก่าแก่ตั้งแต่โบราณที่บันทึกไว้ ซึ่งเป็นสมบัติส่วนพระมหากษัตริย์ที่ทรงโปรด ให้บันทึกไว้ เพื่อเป็นความรู้แก่คนรุ่นหลังได้ศึกษาค้นคว้า เพชรตาแมวที่เกิดจากแมวสีสวาทเป็นแมวไทยพันธุ์แท้ ซึ่งหายากมาก เชื่อว่าเป็นเพชรตาแมวคู่เดียวที่มีอยู่ในประเทศไทย ที่เป็นเพชรตาแมวแบบใสเป็นแก้ว และมีคุณสมบัติพิเศษคือแก่งตกไม่แตก และมีชาวต่างชาติเสนอให้ราคาสูงถึง 22 ล้านบาท แต่เจ้าของยังไม่ให้คำตอบ ทุกวันนี้ฝากไว้ในตู้เซฟธนาคารใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร แมวสีสวาทนี้เป็นแมวพันธุ์ไทยแท้ของจังหวัดนครราชสีมาที่อื่นไม่มี สุดท้ายแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับความเชื่อของแต่ละบุคคลอยู่ดี แต่ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่ง ความดีความงามที่แต่ละคนสะสมไว้ต่างหาก บวกกับสิ่งที่มีค่าที่ครอบครอง จะช่วยส่งเสริมให้บุคคลคนนั้น พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ นำพาความร่ำรวย ทรัพย์สมบัติโชคลาภความสุข และความเจริญมาให้กับเราตลอดไป ขอให้ท่านพบกับความสุข เจอกับความดีความเจริญ สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review วันนี้เกี่ยวกับเพชรตาแมวก็มีเพียงเท่านี้ แล้วไว้พบกับเรื่องเล่าเรื่องต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ